ซุปหน่อไม้ โอ้ย ตำบักถั่ว ปิ้งไก่ แจ่วบัดนี้
เอานั่นละไป
ต้มไก่อีกแล้วมื้อนี้
พูดจานแม่เนี่ย
อื้อหือ ต้มไก่ใส่เห็ดบ่บ่
เห็ดเผาะ
ใส่
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะ
มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง ซุปหน่อไม้มันสีสันดีละ อื้อหือ เป็นบ้าน
เขาก็มาแรงมาขังบ่ อิ่มบ่ อิ่มบ่ อิ่ม
ต้มไก่ ซุปหน่อไม้
ตำถั่ว มาเด้อพี่น้อง แซ่บ เขากัน
กิน กิน
เลือด ให้เอาส่วนตำถั่วนี่เขาก็ถึงแค่นี้ ตำถั่ว ปากมันเอาเผ็ดมา สด มันหอมไม่แห้ง
อุ้ย ตำถั่ว สีสันมองแซ่บ โอ้ย สีสันเป็นแบบบักพริกดิบนะพี่น้อง เบิ่งหลัง ไป ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้พี่น้อง
นั่งเรียวอะ
สุดยอด
เห็ดเผาะก่อนเนาะ
เออ ข้างดีแต่ว่า
เห็ดเผาะใส่ต้มไก่
เออ อื้อหือ
ละลายครับ ตักเอาเลย
หอมเลย
เป็นยัง
อร่อย
ฮะ
มันเป็นหยัง
มันน่ะนะ
เงียบ
ซุปหน่อไม้
เอากระดูกกินน้องกินนั่นกระดูกนี่
ให้เอิญลูกไปอันไปเอา
อืมก็
ย้ำนี้จากร้าน
น้ำมากิน แล้วบ้างเฮ็ดปลาฝ่ายเลย นี่น้ำดำเป็นเฮ็ดขนาด
เพราะน้ำมันหนักเท่าไหร่ก็
เป็นหยัง
ปลาฝ่ายมันเฒ่า
นี่บ่หนัง
ที่
หนังกินได้เห็นปะ
ได้
เห็ดเปาะ ต้มไก่ให้เห็ดเปาะ
พุดๆนะเจ
อืม
กรุบกรุบ
มา ตักมา ตักไปถึงความ
นั่งอยู่
ซุปหน่อไม้แซ่บคักเนาะ หนังเออ
ตรงนี้บ่
เอา
เสีย
ไก่
ค่ะ
เอามาตักเอาครับ เอาข้างๆเลย
เขาก็ติดมือว่ะ
โอ้ยเด้อ มึงตะวันเขาชุ่ม อุ่นหรืออุ่นอุ่นหรืออุ่นอยู่
บ้าแต่เขาห่อนได้นี่
ฮ้อนอยู่
เป็นกินดินทรายเปล่าวะ เขาเลยติดมือ
จะเอาไป บ่ทำนะ
อือ
น้ำมาหลายแล้ว เขามาบ่หลาย
ไปค่ะ ไฟมาหอด
นะ
มาเลย
มาไปแล้ว
ไม่ไปเ
ไม่ไหวค่ะ
ยังนี่แหละนะ
เด้อลืมแล้ว
เอาเลยนะ
อืม
เอาเลย
เอา
เอาเลยเอาเลย นี่มา กินของกินไล่ๆเอา กับน้ำ <laughs> น้ำปลา
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ยำเตียง
มื้ออื่นละ มาเต็มติ๊บใหญ่เลย มาไว้
มาซ้อนไป
มาไว้
เนี่ย
เนี่ย เนี่ย
อ๋อ เฮ็ดหยัง
มันจะไปพากันมาไปพาเขา ว่าจะไปพาเขามุ่นมันแหละ
ว่าเลย
เออ คนนี้ไหม บ่เปิดวิทยุบ่ มึงได้งานแท้ ฮะ บ่ได้ม่วนเด้อ
ห่อยังไง แซ่บ
แล้วเช้าเดินมา เช้าว่าน เห็นแล้วเช้าเดินเก็บกัน พอใส่ งงง
แพงฮะ มากับแพง อ้าว ก็คือดอก
มันเฮาซื่อๆ แพงหยังคนเนาะ เช้าเดินครับ
อ๋อ
ยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้าแท้
มื้อเช้า มื้อเช้า มาติบเขา
มาติบ
คืนบ่มาเอา
ติบเขามาเอาขึ้น
โอ้
ลืม
ลืมเหรอ
ฝนตก
ฝนตกค่ำว่านนี่ เขามากินข้าวนำ มีซิม โทรมา เอาเขาไว้นี่แล้วพุ่นน่ะ บ่ให้เอาไป เอาเขาไว้นี่แล้วพุ่นน่ะ
ฝนตกบ่ได้กิน
มา โอ้ย ดีแล้วอยู่ซั่น นอนปานนั้นแล้ว
มาจากนี่ มันไต่ไฟยังดึก มันนอนปะ ยามฝนตกไง
บ่ได้นอน คันฝนตกแฮง คันนี้เตี้ยมามันขึ้น มาแจ้ง บ่ได้นอนดอก ซ้ำ โทรศัพท์มันขึ้น
ฝนตกเนาะ
มั่วแล้วพี่น้องเจ้า
บ่ มื้อนั้นยังบ่ได้นอนเลยซ้ำ
ฝนตก มื้อฝนตกมื้อคืน
มื้อนั้น
ว่ามันโทรศัพท์
มื้อโทรศัพท์
แต่ฝนตกมันก็บ่ได้โทร แต่บ่ได้นอน
อู้ แซ่บครับพี่น้อง ต้มไก่
แซ่บๆ จำเนี่ยแซ่บ
ตำถั่วแซ่บ
ตำหุ่งก็แซ่บ ตำถั่ว
เนาะ
สีขาวอยู่แต่ว่าแซ่บ ซุปใหม่แซ่บ
ปลาแดกจนบ่ได้กิน แดกต้ม
บ่แบบมือต้มอีก ขวดนึงบ่ ฝนตกดี
สิบ่อ้วนได้พี่น้อง ข้าวจนหมด
ข้าวเบิดติบ
แซ่บหลายเพิ่น แม่มะลิ
ของเขาน้อยกับแม่
ให้เพิ่นเอียนกันสิต้มมัน
สุดยอดครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตาม กับข้าวแซ่บ
ๆ ต้องกิน